ก็มาถึงในส่วนที่2นะครับ ให้เรา แนะนำมือใหม่นะครับ ให้ทำ quest ชั้นนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง ชั้นที่ 21 นะครับ ตรงนี้มันจะได้หินวิเศษนะครับสำหรับคนที่ ทำ quest นะครับ ถึงชั้นนั้นนะครับ ก็คือหินวิเศษจะได้ตั้งแต่ชั้น 21 ขึ้นไปนะครับ สองเอ้ย 1 หินนะครับ 1 ชั้นต่อ 1 หินนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ 21 ขึ้นไปนะครับ จนถึงชั้นที่ ตรงนี้นะครับผมก็ผมแนะนำให้ ทุกคนนะครับสามารถฟาร์มได้แค่ถึง 57 นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วน 58 นี้จะ มอนจะตีแรงเป็นปกติคูณ100เท่าเลยครับผม สำหรับชั้น 58 นะครับ ให้ สำหรับที่คนที่แบบว่าทำ quest ถึงชั้น 57 แล้วก็สามารถ bot ฟาร์มของในที่ชั้น 57 ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น ตัดไปก็จะเป็นการลงดันต่างๆนะครับผม การลงดันนะครับหาของเรื่อยเปื่อยครับ แล้วก็ แล้วแต่นะครับสายคนเราครับว่า จะทำอะไรต่างๆนะครับ สำหรับของต่างๆนะครับ เราสามารถทำ quest ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Evolution นะครับผม หินสีฟ้านะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมดูสัก จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับมาไว้เปลี่ยนคลาสหรือเปลี่ยนอาชีพนะครับผม ก็จะใช้ตัวนั้นในการเปลี่ยนนะครับผม ก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีส้มนะครับผม ที่ใช้ในการเปลี่ยนอาชีพ คลาส 100 หรือคลาส 200 ผมจำไม่ได้นะครับผม ก็จะเป็น หินยังไงนะครับไปดูกันครับ ก็จะเป็นหินสีส้มอย่างนี้นะครับ เป็น ORE นะครับ ก็จะใช้ไอหินสีฟ้าครับ 50 ก้อนนะครับ เท่ากับ1ชิ้นนะครับ สำหรับไว้เปลี่ยนคลาสนะครับ คลาส 300 นะครับ ที่แน่นอนนะครับ คลาส 300 นี้ต้องใช้แน่นอนนะครับผม ส่วนหินสีเขียวนี้จะเป็น เอาไว้ปลดคลาส 600 นะครับผม ซึ่งหินนี้จะ drop ยากมากครับ เห็นไหมครับ Evolution 99 ก้อนนะครับ มีแค่โอกาสแค่ 1% นะครับ ที่เราจะ แลกมันได้นะครับ ซึ่งมันยากมากครับ ในส่วนนี้ก็ ผมแนะนำให้ถึงแค่ 300 นะครับ เพราะมือใหม่ครับ ผมให้ลองเล่นก่อนดีกว่าครับ ว่าเราชอบไหมหรือไม่ชอบนะครับผม ถ้าเราชอบนะครับก็ สามารถ ปั้น ID ต่อไปให้โหดๆได้นะครับผม แล้วก็ไปดูส่วนต่อไปนะครับผม